และอีวานโซโชนอฟวันนี้ก็เจอกับแอนโทนีซินิสกะกินติ้งค่ะ
<laughs> โอ้เจอของแข็ง
ต้องบอกว่าอินโดนีเซียส่งค่อนข้าง full team โอ
โอ้
ดูสิคะโฟแฮนด์ถ้ามาไม่ถึงหลังนี่ค่ะเขย่งขึ้นไป
โห
cross ลูกนี้เลย
การเคลื่อนที่ก็ผิดกันอยู่แล้วนะในสนามระหว่างเดี่ยวกับคู่ สเต็ปการออกตัวก็แตกต่างกันด้วยนะ
ค่ะ เนี่ยแต่ลูกเข้ามือดูจังหวะกระตุกลูกนี้สิคะ โฟแฮนด์
คือถ้าตบมาหาตัวเข้าตัวไม่กลัวเลย สนุกจริงๆครับ
<chuckles> เสียงเข้ามาในหูเรานะคึกคักทีเดียว
นะ เริ่มสนุกครับต้องบอกว่าโซชูนอฟก็เริ่มสนุกครับรูปเกมนะครับเยอะหน่อยเพราะว่า มันคนละประเภทอะ
ค่ะ
นักกีฬาลงมาเพื่อให้ครบจำนวนคู่ของประเภทนั้นๆนะครับ ก็เกมแรกเป็นของแอนโทนีซินิสกะกินติ้งไปครับ21-8ครับ กีฬา เป็นบรรยากาศสนุกสนานนะครับที่ร่วมทีมกันไปแข่งขันครับ จะตบไล่เส้นครับแต่ชินเส้นคู่ไง
เอาเป็นคนแจกให้กินติ้งวิ่งนะคะเนี่ย
โอ้โห
โอ้โห แต่ว่า ด้วยความเร็วของกินติ้งค่ะ บอกอย่างนี้
เนี่ยกีฬานอกจากการแข่งขันแล้วมันมีมิตรภาพที่จะลึกซึ้งอย่างนี้จริงๆครับ
ปิดเกมไปค่ะ
นี่ครับ <chuckles>
ก็เป็นแอนโทนีกินติ้งค่ะ ที่ทำคะแนนแรกให้กับอินโดนีเซียไปตามคาดตั้งแต่เราเห็นชื่อแล้วนะคะ
ใช่ครับ มาชมกันในคู่ที่2ครับของการพบกันระหว่างทีมอินโดนีเซียกับทีมรัสเซียนะครับ แล้วไปผ่าตัดเข่าอะไรสักอย่าง
ใช่ไหมคะเหมือนมีคนที่ไปผ่าตัดหัวเข่า
ใช่ไหมรักษาเข่านะ
ค่ะ
ที่เคยอยู่รู้สึกว่าสโมสรแกรนูล่าให้สปอนเซอร์อยู่มั้ง
ค่ะ
แต่นานแล้วนะน่าจะสัก2ปีได้แล้วมั้งนะครับ
โอ้กระตุกตลอด โอ้ แล้วพลาดเองค่ะ ตุนจุง
ที่จริงๆอ่ะชาโบวาโลวานี่ทิ้งตัวแล้วนะ
ใช่ค่ะยังไงไม่ทันแล้ว
<chuckles>
โอ้แล้วฟาดลูกนี้ออกข้างไปนิดเดียวค่ะแม่จริงๆทำได้ดีนะคะแนนนี้เนี่ยค่ะมีจังหวะได้บุก
แล้วดูรายชื่อ จากคู่ที่เหลือครับ รัสเซียจะเรียกคะแนนจากทีมอินโดนีเซียยากนะ
เพราะว่าทั้ง3ประเภทนี้ก็ไม่ได้เป็นต่อนะคะ
ครับ มาชุดใหญ่จริงๆครับอินโดนีเซีย โอ้โห
โอ้โหนึกว่าข้ามนะ เกือบไปเหมือนกันค่ะ ตามมา 11-17 โอ้ยังมาถึงค่ะ แล้วก็ปิดเกมไปได้ค่ะ 21-14 ค่ะตื้อมาได้หลายไม้ทีเดียวค่ะชาโปวาโลวา ตุนจุงได้เกมแรกไปก่อนนะคะ
โอ้โห อุตส่าห์ไปทันครับแล้วก็จะเลี้ยว forehand cross หนีนะครับ แต่นี่ต้องเคลื่อนที่บนความกังวลนะ
เนี่ยถ้าไม่เอื้อมเธอก็สามารถออกลูกได้ดีค่ะ โอ้แต่ลูกนี้ไม่ไหว คือโดนกระชากเร็วๆแล้วเตี้ยๆเนี่ยดูจังหวะเอียงหลังตีแบบเนี้ยค่ะ
ครับ
เกี่ยวดีแบ็คแฮนด์ แล้วตุนจุงจ้องอยู่อะค่ะ
ไม่ไหว
หยอดกลับ 2 ทีโดนปัดเลย โอ้โหลูกนี้คืนไม่ดี ตุนจุงไปหลอกหน้าไม้แล้วจะดึงมาข้างหลังคอแต่ว่ามันสั้นเนี่ยค่ะ โอ้หงาย
โอ้หายนะครับ
แล้วก็ไม่ไหวค่ะคุมลูกให้อยู่ในคอร์ตยากเลย 21-14 21-13 ค่ะมาริสกาตุนจุงก็เอาชนะชาโปวาโลวาทำให้อินโดนีเซียขึ้นนำ2-0
Red score, red or black? Red, black, your choice.
ดูเกือบจะกระตุกข้ามเหมือนกัน
Service over.
โอ
โอ้โห้
ยแม่จะวางครึ่งๆให้เลยมือใช่สิคะเสี่ยงเลยยิงดักเลย ลูกตบเอาไม่อยู่ค่ะ
โอ้โหท้าเลยอีวานอฟโยนท้าเลยครับ
แล้วเวลารับแรงค่ะรับยาว เลยตัวเควิน
ได้บุกบ้างแต่ก็ยังไม่อยู่เหมือนกันครับทางฝั่งของรัสเซีย คะแนนนี้แรรี่กันสนุกครับ ไม่เหลือแล้วโอ้โหยังอยู่ครับยังอยู่ครับโอ้โห
ไม่ไหวจริงๆโอ้จริงๆต้องตายตั้งแต่จังหวะนั้นแล้วค่ะมาเข้ามือ
ใช่ไหม ออกหลังอันตรายด้วยนะเควินเนี่ย
เพราะว่าจังหวะน้ำหนักฟาดด้วยนะคะ
ใช่ โอ้ดูสิครับมีการเปลี่ยนน้ำหนักนะมีการหลอก
แต่ลูกนี้คู่รัสเซียไปพลาดค่ะขึ้นมาไม่ดีโดนฟาดคือถ้ายังแจก2มุมหลังซ้ายขวาไปได้เนี่ยถือว่ายังปลอดภัย
โอ้โหลูกนี้จะดึงโฟร์คลอสหนีครับ นี่ครับต้องยกสูงๆแบบนี้ครับ
แล้วก็ระวังตรงกลางนั่นแหละค่ะ
มีโอกาสแล้วครับ
โดนไปหลายคะแนน ไม่พ้นมือสิคะ อีวานอฟเวลายืนข้างหน้าเนี่ยเต็มพื้นที่ชุดนี้
ดูสิครับคนเดียวเลย
อ้าวแล้วปิดเกมเลย โอ้โห นำเยอะแต่ว่ารวดเดียวจริงๆค่ะ
โอ้แต่ก็ต้องยอมรับเขามาเสียคะแนนคนเดียวจริงๆนะ
ค่ะ ไปบุกแล้วก็รับพลาดค่ะ คะแนนมาเร็วค่ะคู่อินโดนีเซีย
ชาร์จเสิร์ฟตรงนี้ดีมากครับ ครับออกข้างไปเยอะเลยครับโคเซสกายา ก็นำเข้าครึ่งเกมไปก่อนนะครับอินโดนีเซียนำ 11-8 ครับ
โอ้ยได้แรลลี่ไหลไม้ ลูกนี้ต้องชมมาโคว่าโฉบมา เกือบจะแย่งของโคเซสกายาเหมือนกัน
แล้วก็ปิดเกมสำเร็จเลยครับไม่ต้องรอช้าครับเกมแรกอินโดนีเซียได้ไปก่อนนะครับ 21-13 ครับ เดี๋ยวเราพักเพื่อชมเกมที่2กันต่อครับ
โอ้โหดูโดนเหมือนจังหวะเดิมเลยค่ะ นี่ค่ะ ตบเบียดริมเส้นมาดู2ครั้ง ถ้าชนะได้2ครั้งก็เอาอันนั้นเลยนะคะ
ครับ นะ เพราะมันสำคัญด้วยอ่ะ
ค่ะ
เพราะเดี๋ยวปลายปีก็จะมี World Tour อีกอ่ะ
ใช่ นำไปเช็คคะแนนด้วย
World Tour Final อีกนะ
เหมือนกับโทมัสคัพอูเบอร์คัพในเดือนหน้าเหมือนกันค่ะ
ครับ
ก็เอา2แมตช์ที่ดีที่สุด
ที่เซ็นเตอร์จริงๆครับ นี่เดินเข้าตลอดเลยครับ
โอ้โฮ ธรรมดาไม่ได้ ต้องพลิกเน็ตเลยค่ะ
โอ้ โหเหยียดซะขนาดนี้
แล้วดูค่ะเปลี่ยนตำแหน่ง ปิดเกมไปได้ค่ะ คู่ของอินโดนีเซียในประเภทหญิงคู่ค่ะ รามาดันติกับริกาซูเกียโต เอาชนะโคเซสกายากับมาโควาไปค่ะ 21-13 21-15 มีเยอรมันด้วย
ใช่
แล้วก็เดือนพฤศจิกาเนี่ยจะข้ามมาที่เอเชียบ้างละ
ก็จะกลับมาอินโดนีเซีย ออกข้างครับลูกนี้ ตัดสินใจปล่อยครับออกตเวนตีครับ
โอ้ยแล้วได้ฟาดหนักๆเอ็นขาดลูกติดเน็ตไปค่ะ โอ้มาขาดจังหวะนี้อาริมอฟเสียดายค่ะ ปิดเกมแรกไปก่อนเลยค่ะ 21-15 นะคะเป็นของคู่อินโดนีเซียค่ะ โอ้โห ยื่นมือไปกระตุกข้อหน้าตาเฉยค่ะ
หลงแล้วนะ
อ้าว
เอา โอ้นึกว่าออกเทเวนติจะเข้า
<chuckles> นั่นน่ะสิคะ โอ้เลี้ยวหนีสวย
โอ้โห
คือตำแหน่งที่ไปยอดเยี่ยมเลยค่ะไม่ได้ต้องการเลี้ยวให้ชิดๆเน็ตค่ะแต่ว่าเลี้ยวให้เลยตัวออกโตเวนติค่ะ อ้าวปิดเกมเลยค่ะ
เรียบร้อยเลย
โอ้โห จริงๆคู่อาริมอฟกับโดโชวา เล่นจังหวะไปมากับคู่อินโดนีเซียคู่นี้ได้ดีมากนะ
ใช่โดยเฉพาะช่วงท้ายเกมด้วยนะ
นะคือต่างฝ่ายต่างมีหนักทั้งคู่จอร์แดนหนัก
อืม
อาริมอฟก็หนักไม่แพ้กันเพียงแต่ว่าบางจังหวะลูกไปมาได้เสียแล้วคู่
ครับ
จอร์แดนเขาแน่นอนกว่า